สวัสดีครับมารับชมกันต่อนะครับผมยังอยู่กับทีมงานเพชรพูนทองครับ มาดูการลงบ่อ รอบแรกครับ โอ้โห จังหวะออกพร้อมกันครับ เกือบชนกัน โอ้โห สุดจัด นี่เป็นการลงบ่อ ชั้นล่างรอบแรกครับ เสี่ยบอยรอดไหม โดนดันตูดไหม มาดูกัน เรียบร้อย เอาเอาเต็มแล้วเต็มแล้ว รอดไหมรอดไหม เรียบร้อย <laughs> เกมครับ เกมสิครับแบบนี้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ คันนี้ออกก่อน เอา <laughs> โอ้ยข่อยเมื่อยน้ำเจ้า <laughs> เดี๋ยวบอยขอลั่นๆไปฮอตโน่นดิ โอ้โห แก้วหูแทบแตกครับ หันกลับมาดูล็อกกี้สองคันนี้กันบ้างครับ คันสีฟ้าอยู่ข้างบน สโลแกนครับมันทุกเกียร์ นะครับผม มันทุกเกียร์แน่นอน คันขาวลงล่างครับ ล็อกขาว แน่นอนล่ะเห็นลักษณะอย่างนี้ ขาออกนี่ดันตูดแน่นอนครับ ท่านผู้ชม จับตาดูดีๆ ท่านที่เป็นโรคหัวใจหายาดมด่วนเลยครับ ลุ้นยิ่งกว่าลุ้นหวยออกอีกครับ โอ้โห ทีมงาน สุดจัดจริงๆเลย ชื่อนี้ จำไว้ได้ดีครับ เพชรพูนทอง เรียบร้อยครับดันตูด เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมรอดไหมรอดรอดไหมรอดโอ้ โอ้ คันเร่งค้าง คันเร่งค้างว่ะ <laughs> โอ้ คันเร่งค้างครับ เนี่ยแรงจนคันเร่งค้างเลยครับ <laughs> สุดยอด มิดไม้เลย <laughs> เมื่อสักครู่นี้ล็อกขาวมิดไม้เลยครับคันเร่งค้างครับ อันตรายอันตราย ดีนะว่าอยู่ อยู่เกียร์หนึ่งแล้ว ขึ้นจากบ่อนะครับ พอเหยียบขาตัดแล้วเนี่ยโอ้โห ร้องใหญ่เลยครับ ตอนนี้ข้างล่างครับเจอ เจอลูกลังสวยๆครับเอามาลองทางให้ มาแล้วพระเอกของเราครับ จากบริษัทดินด่วนส่งเข้าประกวด ฮะ
ไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวแก่รวย
อะไรนะ
ไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวแก่รวย
อ๋อไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวถ้าแก่รวย ตอนนี้ ถ้าเสี่ยวุฒิดูคลิปนี้อยู่นะครับผม ไม่รู้เสี่ยวุฒิจะบอกว่ารวยหรือว่าจะเจ๊งไม่รู้ <laughs> โอ้สุดยอดเลย
เอาวันละหกสิบเที่ยวพอ
วันนี้ได้เท่าไหร่แล้วนะ สี่สิบกว่าแล้ว นี่แค่ ครึ่งวันนะครับ แล้วก็เริ่มงานตอนบ่ายได้ สองชั่วโมง ฝั่งนี้ปล่อยตัวแล้วครับ ไปแบบสบายๆครับ ฮะ อ๋ออยากวัดเฟืองกับคันนี้ เสียเสีย เมื่อกี้เสี่ยบอยเขาบอกว่าอยากจะวัดเฟืองกับคันนี้ครับว่า <laughs> โอ้
ก็รถผมก็ร้อยเก้าห้าเหมือนกันนะครับ
อ่า <laughs> ไปแล้วครับ ฝั่งนู้นเป็นไรอีกเนาะมียกหัว จอดกันอยู่นู้นหมดเลยครับ เหลืออยู่คันเดียวครับ เหลือคันเดียว ปล่อยตัวครับ เดี๋ยวเราก็จะจากกันไป สำหรับคลิปนี้ด้วยคันนี้ครับ ทีมงานฝั่งนู้นเนี่ยจอดแซะกระบะกันหมดแล้ว เราจะได้พักดื่มน้ำดื่มท่าแล้วกลับมามันกันต่อในคลิปหน้านะครับผม ตี๋เล็กสายมันครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ ช่วยกดติดตามไว้ครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ มีอีกเยอะแน่นอน เจอกันใหม่สวัสดีครับ